ผู้สูงอายุอยู่ข้างล่างอยู่ พี่ชาญ
ฮะ
วันนี้มีโอกาสได้มาเห็นโรงงานทำเต้าหู้
ทางสู้ฮู้
เต้าหู้
สู้ฮู้
เต้าหู้แสงอรุณ
เต้าหู้แสงอรุณ
และก็เป็นเจ้านมนานยั่งยืนของจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเขาสืบทอดกิจการนี้มาจากรุ่นพ่อเนาะถูกไหม
มา
มาจากรุ่นพ่อเลยสืบกิจการเรื่องนี้มา
มาไม่ต่ำกว่า
โอ้
60 ปีได้ยัง
น่าจะถึงเนาะ
ถึงไหม
ประมาณ20 ปี เท่าอายุนี่
นี่
ตอนนี้สืบทอดกิจการตั้งแต่
เขาบอกอายุมากไม่ได้เราบอกว่า20 ปีพอ
นี่ อายุ38แล้วคราวนี้
ประมาณนี้
เรามาเห็นกิจการนี้
ครับครับ
ซึ่งผมเรียนวิชานะ เพื่อนเรานี่คือมิสเตอร์หลัง
มิสเตอร์รังมิสเตอร์รัง
มิสเตอร์หลังเป็น
เป็นน้องเขยใช่ไหมเป็นน้องเขยของพี่นี่ไม่พี่สิไอเราเรียกพี่เดี๋ยวเรา
น้องเขย เป็นน้าเขยของเจ้าหนูนะหนูนั่นชื่ออะไรนะ
ชื่อแอน
น้องแอน
น้องแอน แล้วก็เป็น น้องเขย ของพี่นี่
ของพี่นี่ ครับก็เคยเป็นร่วมกิจกรรมไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันอยู่ บ่อยๆกับผมจะเรียกแก
ครับ มิสเตอร์รัง
พี่หลัง เขาเรียกมิสเตอร์หลัง
มิสเตอร์รัง
นั่นแหละ
แล้วก็เคยเป็นนักร้องนักอะไรด้วย
นครศรีธานีรัตน์
นครศรีธานีรัตน์ก็เป็นนักร้องก็เคยหนักหนุนกันอยู่พาไปร้องเพลงกันบ่อยๆครับ
ครับ วันนี้ไม่ได้นัดหมาย วันนี้ไม่ได้นัดหมายแกหรอกผ่านมาธุระก็เลยแวะหา
ผ่านมา คิดถึง
คิดถึงกัน
ผ่านดูอย่างเอ๊ะไปดูมิสเตอร์รังเราเป็นไง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากจะเรียน พี่ป้าน้าอาท่านทั้งหลายเนี่ย ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์เต้าหู้คุณภาพดี จากแสงอรุณเต้าหู้
แสงอรุณแสงอรุณ
แสงอรุณเต้าหู้
นี่
เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้นะ ส่วนตลาดที่แสงอรุณเต้าหู้ส่งอยู่ปัจจุบันนี้น้องแอนมีตลาดไหนบ้างอ่างทองใช่ไหม
มีอ่างทองค่ะมีที่เดียวค่ะ
มีตอนนี้เหลือที่ตลาดอ่างทองนะ แต่ถ้าหากว่าพ่อค้าแม่ค้ารถเล่นะรถเล่ตลาดนัดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอยากจะได้สินค้าคุณภาพดี นะครับต้นทุนแบบกันเองกันเองแล้วท่านเอาไปขายได้เนี่ย
เต้าหู้
ท่านมารับได้นะ ท่านมารับที่แสงอรุณเต้าหู้เนี่ยนะครับทางเข้าวัดอุยาง่ายๆทางเข้าวัดอุยาเห็นเสาสถานีวิทยุสูงๆอยู่ตรงเนี้ยแวะเข้ามาเลย
90.5 เมกะเฮิรตซ์
NK Radio เขาน่ะ
นี่ NK นี่
ท่านรับไปขายได้ ตลาดแต่ละตลาดตลาดนัดตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดตรงเนี้ย มารับแสงอรุณเต้าหู้ไปขายซะ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่จะให้ท่านได้นำไปเป็นสินค้าเนี่ยเพียงพอ ท่านมาสั่งได้
ครับนี่เต้าหู้ไปผัด
นี่ และใครที่
ไทยผัดหมี่ ผัดแล้วก็ผัดกินกระถั่วงอก ต้มพะโล้ แจ่ม
เมนูเยอะแยะมากมาย
นี่ไม่เยอะแยะนะครับเอาไปได้เลยตรงนี้นะ
เยอะแยะมากมายเมนูที่ให้ท่านได้เลือกไปทำทานกัน นี่
ถ้าจะทอดทำน้ำจิ้มโน่น
เอาละนี่ครับนี่คือสูตร่ที่นำไปทอด
นี่แบบนี้ นี ทอดทำน้ำจิ้ม
ทำน้ำจิ้มนี่
น้ำจิ้มน้ำ
สะอาดทุกท่านครับ
มะขามน้ำปลา แล้วก็ถั่
ผมจะเรียนทุกท่านอย่างนี้ว่า
ว นี่อย่างงี้
การปรุงการทำการผลิต แม้ว่าสถานที่อาจจะไม่โก้หรูสวยงามแต่เขาทำถูกสุขลักษณะ
สุขลักษณะอนามัย
วางสูงจากพื้นไม่ต่ำกว่า 60 เซนติเมตรเห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่ไม่ได้วางอยู่นู่นนี่วางนี่
สินค้าวางสูงจากพื้นไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรซึ่งได้เลยทำแบบนี้ป้องกันอันตรายป้องกันสิ่งสกปรกได้เป็นอย่างดี
วางอย่างนี้ ตามหลัก สกปรกเวลาคนเดินไปมาน้ำกระเด็นเข้าไม่มี
ไม่มีทาง
ไม่ถึง
ซึ่งถูกตามหลักสุขาภิบาล
นะครับ นี่
เรียนมาเยอะเรียนมาเยอะ
พอไปทำงานก็
<laughs> ร่วมกับเทศบาลเมือง
เทศบาลเมืองเพราะผมเนี่ยเป็นผู้ตรวจใบอนุญาตเวลาใครขออนุญาตต้องมาดู
ฉะนั้น ให้ท่านได้สบายใจได้ว่า ท่านซื้อผลิตภัณฑ์เต้าหู้นะเต้าหู้แผ่นจากแสงอรุณเต้าหู้ นี่อยากให้น้องแอนเขาเป็นเท่าแก่เนี้ย นี่ครับ ตอนนี้สืบทอดมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับการทำผลิตภัณฑ์เต้าหู้จากแสงอรุณเต้าหู้พี่ชาญ
ตอนห่อผมก็ไม่เคยแต่โรงงานไม่กล้าเข้าไปดูอันนี้ได้โอกาสเข้าไปเขาห่ออย่างนี้เอง
นี่ มาให้กำลังใจกัน พี่ชาญ
เนี่ยเขาบด